ไม่รีวิวไม่ได้เลยนะครับสำหรับคันนี้นะครับผมตัวจี๊ดตัวนี้หล่อมากนะครับกับเจ้า จี อาร์ แปดหก ติดตั้งชุดแต่งรอบคัน Front lip Carbon นี่ครับมีปีกข้างนะครับโอ้โหงานเข้ารูปแบบนี้งาน Carbon แท้ผ้าอิตาลีนะครับนี่ครับในปีกข้างนะครับก็จะมีทั้งปีกบนนะครับแบบนี้ครับปีกบนตั้งขึ้นและปีกล่างสไลด์ลงมาแบบนี้นะครับเรียกว่าทรงซุปเปอร์คาร์ดีกว่านะโอ้โหเพราะว่าเราติดตั้งชุดแต่งกันมาเยอะนะครับดีไซน์นี้มาจากทรงซุปเปอร์คาร์แน่นอนนะครับอ่ะชิ้นที่สองครับ front canard นี่เลยนะครับหรือว่าเรียกว่าคิ้วกันชนหน้านะครับเพิ่มความคมให้กับในส่วนของกันชนหน้าชิ้นที่สามครับครอบสันกลางกันชนอ่าทำให้รถดูโหนกและใหญ่ขึ้นดูโหดขึ้นไปกันต่อเลยครับนี่ครับครอบกระจกงาน Carbon นะครับนี่ครับครอบกระจก Carbon นะครับไม่ต้องถอดของเดิมครอบเข้าไปเลย โอ้รถมันเปลี่ยนทรงเลยนะคือจากเล็กๆนี่กลายเป็นดูคันใหญ่เลยนะโอเคมาครับชิ้นต่อไปครับโป่งหน้านะครับนี่ครับโป่งหน้าแบบแปะนะครับไม่มีการตัดตัวถังนะครับหรือว่าเจียตัวถังไม่ต้องนะครับแค่แปะเข้าไปและยึดตามจุดเดิมนะครับจบเลยสวยงามนะครับดีไซน์สวยงามชิ้นต่อไปครับสเกิร์ตข้าง side skirt มีปีกด้านหลังนะครับเหมือนเดิมครับปีกตั้งขึ้นและสันล่างหักลงดีไซน์ซุปเปอร์คาร์ชัดๆมาครับโป่งหลังมาต่อเลยดีไซน์สวยงามเช่นเดิมนะครับทำให้รถดูมีมิติเพราะว่ารถเดิมเนี่ยจะไม่มีโป่งเลยจะเป็นแบบโป่งเรียบๆนะครับพอมีคิ้วโป่งเออมันทำให้รถดูแบบเออดูดูทรงโหดขึ้นนะแล้วก็ไม่เสียรถด้วยนะคือแปะเข้าไปติดตั้งแบบ add-on เข้าไปจุดยึดเดิมครับซ้ายขวาเหมือนเดิมหน้าหลังในส่วนของสปอยเลอร์นะครับจะเป็น ducktail สปอยเลอร์แบบกระดกขึ้นด้านท้ายเนี่ยดูผ่านๆก็คล้ายๆ Supra เหมือนกันนะด้านท้ายเออพอใส่สปอยเลอร์ออกมานะอืมอ่ะในส่วนด้านท้ายนะครับงานเข้ารูปนะครับติดตั้งแปะกาวได้เลยไม่ต้องเจาะคือชุดแต่งเนี่ยไม่มีการเจาะตัวถังเลยอ่าอาจจะมีเจาะด้านล่างนะครับเราใช้น็อตสแตนเลสอยู่แล้วไม่เป็นสนิมอ่ะมาดูในส่วนด้านท้ายติ่งหลังเรียกว่าติ่งหลังนะครับพูดแบบง่ายๆนะครับนี่เลยครับทำให้รถดูกว้างขึ้นในขอบด้านล่างนะโอเคทุกชิ้นเป็นงาน Carbon ทั้งหมดก็สำหรับใครที่ใช้รุ่นนี้อยู่ จี อาร์ แปดหก ผมแนะนำเลยนะคือชุดแต่งตัวเนี้ยคือไม่จำเป็นต้องใส่โป่งแบบนี้ก็ได้นะครับสามารถติดตั้ง add-on Carbon รอบล่างทั้งหมดก็ได้ไม่ต้องมีโป่งก็ได้หรือท่านใดชอบแบบตรงโหดๆเต็มๆก็จัดชุดโป่งได้เลยยังไงฝากผลงานคันนี้ไว้ด้วยนะครับอ่าถ้าใครชอบก็ฝากกดไลค์กดแชร์ให้ผมด้วยนะครับผมอ่าสำหรับวันนี้ก็ขอตัวลาไปก่อนนะครับสวัสดีครับ